สวัสดีครับพี่ๆ ร้านเล็กๆ วันนี้ไม่ได้เอาตู้มา <laughs> ไม่ได้เอาตู้มาก็เลยใส่ผ้าถาบเด้มื้อนี้ครับผม บ่ได้เอาตู้มา ฮะ มาย่างไก่ครับผม ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ยังฮักและคิดถึงร้านน้อยๆ ครับผม ครับ ขายไก่เช่นเคยครับผม อยู่ที่หมู่บ้าน กลางบ้านนี่แหละ บ้านเฮานี่แหละครับผม หอมๆ ไก่ย่าง ไก่ย่าง สวัสดีครับพี่น้อง พ่อค้าขายไก่ปิ้ง วันนี้ ออกมาแต่เว็นแน่พี่น้อง นี่ครับแม่ก็ไปทำภารกิจล้างแผลโรงพยาบาลเช่นเคยล่ะครับผม อุ้ย ล้างแผล พรุ่งนี้ก็เนเน่ก็จะได้ถอดเหล็กแล้ว พรุ่งนี้หยุด 1 วัน พรุ่งนี้ตาหน่อยหยุด 1 วันครับ พาลูกไปถอดเหล็ก ถอดเหล็กแล้วก็สิได้กายภาพคือได้บุ หมอว่า กะค่อยฟังคำหมอแนะนำ เพิ่นจะกายภาพอยู่ดอก ไก่ย่างครับผม กินกับข้าวเหนียวได้แทะ สุกเรียบร้อยแล้ว ไม้ละ 10 บาทครับผม อ้าว เรามาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ไม่เห็นเลยเมื่อกี้นี่ หรือคนละคน เมื่อกี้ก็เห็นขี่จักรยานไป ครับ ไก่ ไก่ หอมๆ ไก่นำบ้านเฮากะ ช่วงนี้กะ ช่วงกะสิเงียบๆ แหน่ แต่ว่าก็พอขายได้อยู่ ไม้สองไม้ เดี๋ยวเฮารอตอนเย็นครับผม ตอนเย็นลูกค้าเพิ่นมาหาแนวอยากแนวกินแหม มื้อนั้นตาหน่อยกับแพรวา กู จนได้ไต้ไฟ ต้องเปิดไฟฉายโทรศัพท์กลับอะ เพราะว่ารถซาเล้งตาหน่อยมันบ่มีแบต เอ้ย มันบ่มีไฟ ได้เปิดไฟฉายอะ <laughs> ขายเบิดเลยมื้อน่ะ แพรวาก็ขี่รถอีกคันหนึ่ง รถมอไซค์อีกคันหนึ่งกับนี่ คันนั้นมีไฟน่ะนะ ก็เลยบอกให้เพิ่นกลับก่อน เดี๋ยวตาหน่อยค่อยขี่มาดอก หลุมแฮงหลาย หลุมทางบ้านตาหน่อยวันนี้ โอ้ยว่ะ เดี๋ยวสิเอารถคันนี้ไป
สังเกตเห็นหัวหน้าเด็กขี่ออกมานี่บ่
ฮะ
สังเกตเห็นหัวหน้าเด็กขี่ออกมาบ่
หัวหน้าดิดบ่ทันเห็นเด้
บ่อยู่หน้าคือบ่มีวะ เมียนคือยังบ่เห็น
หรือสิไป เราไปทางพุ้น
ไปทางไหนเขาบ่อยู่นี่ เขาบ่เห็นว่ะ
ที่
เออ
แต่ว่าไปเฮ็ดนำพวกเด่นบ่
เออ
ไปแล้วซุมนั้น ซุมเด่นไปแล้ว เห็นเด่นขี่ไปแล้ว
มันคือบ่เห็นวะ เห็นวะ
จักอยู่นี่ข่อยบ่เห็นลาวเด้ เออ เราเห็นลาวขี่มาอยู่เด้
ฮะ
เห็นลาวขี่มาอยู่ ช่วงโดนเติบเลยล่ะ พักเที่ยงละวะ ตอนนั้นน่ะ สร้างถามหากัน <laughs> ไปเฮ็ดงานพักเที่ยง บ่เห็นกันก็ได้ บ่เห็นลูกพี่ บ่เห็นหัวหน้าช่างว่า มาตาม <laughs> ลูกน้องบ่เห็นหัวหน้า กลับมาตามลูกพี่บ่ หรือแนวใด เออ เว้าเรื่องจนมืดค่ำเนี่ย ขายจนวินาทีสุดท้าย หมดเกลี้ยงตับ เออ วางวันจันทร์นะพี่น้อง แค่ว่าเราก็ออกมาซอยตาหน่อย ช่วงค่ำๆ เก็บไปเก็บ
มันก็เป็นเงียบๆ
ฮะ
เป็นเงียบๆ
เงียบ แม่น แม่ฝ่ายเงียบเงียบ เออ <laughs> อากาศมันเงียบบ่ ไม่ไปแล้วอะ บ้านเฮาคือเงียบเงียบ บ่คึกคื้นว่ะ เงียบ แต่มันก็เงียบอีหลี เงียบเงียบ มึงดิล่ะ มือโพงเหมือนจับไฟ จับอันนี้จักหน่อยก็จับบ่ถนัดครับผม เวลากลับไม้ขีดกลับหยังก็ลางเทื่อก็เลาะหลุด ลืมคาวแหม โพงหมด โอ้ จั่งซี้ล่ะ ค่อยพลิก บ่ได้ค่ากับข้าวกับน้ำพี่น้อง ถึงเงียบเราก็ต้องออกมา เพราะมันเป็นหน้าที่ของเราครับผม ไปก่อน ทักทายพี่น้อง สวัสดีครับ